สวัสดีค่ะ อยู่กับวไล รักษ์พรรณไม้นะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาชมแม่พันธุ์บอนสีกันต่อนะคะ ต่อจากคลิปที่ผ่านมานะคะว่ามีบอนสีต้นอะไรบ้างที่เราจะมาจัดการเป็นแม่พันธุ์ แยกลูก แยกหน่อลูกแล้วก็เอาต้นแม่มาผ่าทำจำนวนกันนะคะ แล้วจะบอกเพื่อนๆด้วยนะคะว่าวันนี้เรามีบอนสีที่มีความแปลก แปลกมากๆเลยนะคะ แปลกที่ใบแล้วก็บอนสีต้นนี้คือต้นอะไรมีชื่อว่าอะไรแล้วเราไปชมกันต่อไปนะคะ ส่วนต้นแรกที่เราจะให้เพื่อนๆ ชมกันคือบอนสีต้นนี้นะคะ เป็นแม่พันธุ์ที่มีอายุได้หนึ่งปีนะคะ นี่คือบอนสีตะวันชิงพลบค่ะ สวยงามมากๆเลย เหมาะสำหรับ สายดำสายดาร์กที่มีความชื่นชอบ ความเข้มความขรึมของสีสันบนใบไม้ของราชินีใบไม้เหล่านี้นะคะ สีสวยงามเข้มดีมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นสีที่ เลือดหมูเข้มๆนะคะ เลือดหมู เลือดหมูออกไปทางดำเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามจริงๆเลยนะคะ เนี่ยใบ ใหญ่ใบใหญ่แล้วก็หู หูก็ใหญ่นะคะ หูมีความ แนบชิดกันแบบนี้เลยนะคะ เหมือนเขาจะซ้อนอยากมาซ้อนกันอย่างนี้เลยค่ะ ใบหูใหญ่มากๆเลย สวยงามมากๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ ลำอ่าก้านก็สีดำเข้ม แข็งแรงดีนะคะ อันนี้มีต้นลูกอยู่สองต้นที่เราจะได้แคะลูก สองต้นนี้ เอามาแบ่งปันสำหรับเพื่อนๆที่มีความต้องการอยากจะได้นะคะ ปักหมุดไว้รอเลยนะคะ บอนสีทุกต้นที่เราจะทำการแยกนี้เราก็จะแบ่งปันให้เพื่อนๆที่มีความรักความชื่นชอบเหมือนกันกับเรานะคะเนี่ยต้นที่หนึ่งผ่านไปต้นที่สองที่จะให้เพื่อนๆชมคือนี่เลยค่ะ มนต์สวรรค์ค่ะเพื่อนๆค่ะ มนต์สวรรค์ที่เราได้มาในนามมนต์สวรรค์เขียวนะคะ แต่ถ้าว่า ลูกๆเขาที่แตกหน่อออกมา เริ่มกลายเป็นมนต์สวรรค์หน้าแดงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ไง ต้นใหม่ๆออกมาหน้าเริ่มแดงกันแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลย มนต์สวรรค์กอนี้ก็มี สี่ห้าต้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะแยกแยกหน่อกันนะคะ มนต์สวรรค์แล้วก็อีกต้นหนึ่งต้นนี้ค่ะ มิตรไมตรีที่มีความสวยงามมากๆเลย ลักษณะใบออกลักษณะเหมือนถ้วยนะคะ เนี่ยแบบนี้ หูก็ใหญ่กลางใบชัดเจนเลยค่ะ กระดูกกลางใบสีออกขาว ตัดกับขอบใบเขียว แล้วก็เส้นกระดูกสี อ่าเส้นกลางใบสีแดงเข้มสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือมิตรไมตรีค่ะ มิตรไมตรีต้นนี้ เหมือนยังไม่มีหน่อเลยนะคะ อ๋อ ใช่แล้วค่ะ เป็น เป็นต้นที่เราแยกหน่อตอนเราไปกรุงเทพคราวนั้นเราได้แยกหน่อลูกเขามานะคะ ได้ประมาณ สามสี่ ต้นนะคะ เราได้แยกลูกเขาออกไปแล้ว อันนี้คือต้นแม่เขานะคะ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเราจะจัดการพาทำจำนวนต่อไปค่ะ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้คือขวัญสิรินะคะ เพื่อนๆคงจะไม่ค่อยได้เห็นใช่ไหมคะ บอนสีที่มีชื่อว่าขวัญสิริ เพราะว่าเป็นบอนเก่า ซึ่งค่อนข้างหายากนะคะ ไม่ค่อยมีใคร อ่า เอามาลงทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมเลยนะคะ เพราะว่าเราก็สังเกตมานานแล้วไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเจอเลยค่ะ นี่คือขวัญสิรินะคะ พื้นใบ พื้นใบออก สีเขียวนะคะ พื้นจริงๆคือสีเขียว แล้วก็กัดสีแดง สีชมพู สีแดง อ่า ชมพูเข้มเป็นแดงเลยนะคะ นี่คือใบแก่เขา เนี่ยกัดทั่วใบอย่างนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ใบใหญ่ ใบโต สีกัดจากเขียวกลายจนเป็นขาวนวลเลยนะคะ เนี่ยมีเขียวบ้าง ขาวบ้าง ชมพูบ้างอยู่ในใบเดียวกันนะคะ สวยงามมากๆเลย นี่คือขวัญสิรินะคะเพื่อนๆคะ กอก็เยอะแน่นเหมือนกันนะคะ เนี่ยเราก็จะแยกต้นลูกเขาหน่อเขาออกไป แล้วก็ต้นแม่จริงๆ แล้วก็จะจัดการผ่าทำจำนวนในโอกาสต่อไปเลยค่ะ นี่คือขวัญสิรินะคะ ส่วนกอแน่นๆนี้ เพื่อนๆทุกคนก็รู้จักกันดีในนามของนางไหม นางไหมซึ่งเคยโด่งดังมาก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้ว โอ้โห มีความต้องการกันมากเลยนางไหม ราคาก็แรงด้วยนะคะ ตอนนั้นเป็นบอนป้ายแรกๆที่เรารู้จักเลยนะคะ คือนางไหมนี่แหละค่ะ สวยงาม นางก็ยังสวยงามอยู่แต่ว่านางโย่งไปหน่อยนะคะ ยืดยาวมาก เพราะอยู่ในรังที่ไม่มีแสงแดดส่องถึงนะคะ เขาเลยยืดแข่งกันสูงไปนู่นเลย น่ากลัวจะเป็นเม็ดเลยนะคะ เนี่ย ความสูงยาว เราต้องไปแยกหน่อเขาแล้วล่ะ เยอะมากแน่นมาก ส่วนต้นนี้ ต้นนี้คือ อ่า ยอดมงกุฎนะคะ ยอดมงกุฎก็มีความกอแน่นเหมือนกัน นี่ยอดมงกุฎไม่ค่อยด่างเลย มีแค่แบบนี้เอง ลุ้นด่างก็คงจะลุ้นกันไปยาวๆเลยละมั้ง นี่นะคะ นี่คือยอดมงกุฎ ส่วนต้นนี้ลักษณะรูปใบโพพื้นสีเขียวอ่อน สี อ่า เหมือนสีบลอนด์เลยนะคะ เขียวอ่อนๆ เหมือนสีบลอนด์ สีใบตองอ่อนๆนะคะ สวยงาม บอนสีนี้ไม่มีชื่อค่ะ เป็นบอนลูกไม้ มีสองต้นอยู่ในกอเดียวกัน นี่ก็สวยงามนะคะ นี่บอนลูกไม้วันนี้ มีความเป็นมัน นี่นะคะ เหมือนเคลือบ เหมือนสีเคลือบเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย บอนสีลูกไม้ ส่วนต้นนี้ภูมิใจนำเสนอเลยนะคะ ใครมีกันแล้วบ้าง ส่วนมากเราไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ บอนสีต้นนี้มีชื่อว่าเป็นตับเดือนค่ะ เดือนกรกฎาคมค่ะ พื้นใบสีใบกลมแดงสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ มีอยู่สามใบ เลี้ยงค่อนข้างยากนะคะเนี่ย ไม่ยอมแตกหน่อแตกกอเลย นี่ปีหนึ่งแล้วนะคะ บอนสีได้แค่นี้เอง เคยทิ้งหัวไปแล้ว แล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ มีอยู่สามใบแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราจะผ่าทำจำนวนไว้เยอะๆเลย ไอ้ต้นนี้เพราะว่าไม่ค่อยมีเพื่อนๆท่านใด อ่า เลี้ยงกันเลยนะคะ บอนสีกรกฎาคมค่อนข้างหายากนะคะ ใบสีสวยเลยค่ะ แดงสดสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือเดือนกรกฎาคมใบกลมค่ะ ส่วนต้นสุดท้ายที่จะไปแนะนำให้เพื่อนรับชมนี่คือไฮไลท์ของหัวข้อวันนี้นะคะ บอนสีใบแปลกๆ ต้นนี้ เป็นม้วนๆ สีชมพูอ่อนๆ ใบบางๆ เหมือนกับ แยม อ่า เหมือนโรที่เขาห่อ ห่อ <laughs> ห่อสาหร่าย ห่ออะไรประมาณนั้นนะคะ สวยงาม เป็นม้วนๆ ม้วนทุกใบ ม้วนอะไรจะปานนั้น เพื่อนๆคงจะคิดว่าเป็นคุณหญิงทองม้วน แต่ไม่ใช่นะคะ นี่ไม่ใช่คุณหญิงทองม้วน นี่คือ บอนสีที่ไม่มีชื่อนะคะ คือลูกไม้ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ดู ลำต้นสีเขียว เขียวอ่อนสวยงาม ส่วนใบเป็นแบบนี้เลยค่ะ ม้วนๆทุกใบเลย ไม่มีใบไหนจะไม่ม้วนเลย ออกมาใหม่เนี่ย เป็นสีขาวๆเห็นไหมคะ ก็ม้วนเลยค่ะ นี่ใบที่แก่แล้วก็จะกัดออกเป็นสีชมพู สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่คือบอนสีลูกไม้ใบม้วนๆที่ไม่ใช่คุณหญิงทองม้วนนะคะ สำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ